นี่ดิ สบู่ก็มี
สบายดีทุกคน
โอ้ยมีเขาจะเอามาขนาดนั้นก็
นี่คือ
บ้าผักเบิด
อยู่ปากเซเนาะ
นี่จ้ะ
บรรยากาศปากเซ
เขาไม่คือเขาเลยฮะ
น้ำคลอง ฝั่งนั้นจะเป็นภูสะเหล่า ฝั่งนี้จะเป็นอ่าบ้านคนไหล เปลี่ยนบรรยากาศมาปิกนิก
ขอยางก่อนเด้อที่ไม่จะ
มาซ่าพูดมาค่ำพูดปกติมันจะเห็นตะเวนตกดินอยู่นะเนาะเห็นป่ะมันจะเป็นเงาแสงมันอยู่นะ แต่พอมาค่ำค่ำเกินไป มาค่ำเกินไปมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบอ่า บ่ได้บรรยากาศปานใดปกติจะเห็นตะเวนตกดินนี่อย่ามันมืดก่อนเลยนี่จังนั้นก็มืดเลยนี่
จ้า
เออใช่หรอวะ โอ้ยนะเก็บข้าวจับเบียร์แล้วปะ
มันปากเซ่เนี่ยบ่ลิ้นก็หลายอยู่เลยทุกคนแต่เฮาก็บ่ค่อยได้ไปไสส่วนหลายแม่นจะอยู่แต่เรือนเนาะ อันนี้จะเป็นบ่อนเขามานั่งลิ้น เป็น บ่ไกลจากบ่ไกลจากปากเซปานใด อ้าวฝั่งนี้มันเป็นฝั่งไหนวะ
เออย่อ
เขามาเฮ็ดเรือนพักต่างอากาศเต็มอยู่
แถว ทางไปจำปาสัก
แม่นใช่บ่
จอดมันผ่านผู แม่นบ่วะ
บ่แม่นติอันนี้หลังภูสะเหล่า
เออนี่ยังบ่ทันไป
บรรยากาศยามแลง ได้หยังมากินเนาะสาว
ตัวนี้ยัง
ให้กองอีสาน
ใส่กรอกอีสาน
ได้ใส่กรอกอีสาน
เข้ามาคำพูดเข้า
ทางนั้นวัยรุ่นก็ตึกปลากินปลาเนาะอุ้ยเขาได้ปลาว่ะ โอ้ยปลานิลเขาซื้อเอา อันนี้เขาได้เอ่อ หมักโม ในแตงโมแล้วก็ใส่กรอกใส่กรอกไทยใส่กรอกอีสาน
บ่ใหญ่ตึกเอาโต๊ะ
มีเบียร์มีเบอร์อีกแล้วนี่ มันหน่อย ตะเห็ดเป๊ปซี่ให้กินหน่อยตะ
อืม
ทำเป๊ปซี่ให้กินหน่อย นี่ ถ่ายไม่หู โอ้ยตะเวนแต่ว่าบ่มีตะเวนนะเด้อ โอ้มีแต่สายปาร์ตี้เว้ย เขามาตึกปลาอยู่เนี่ย
ถือเครื่องซอยเจ้าอีก ตาเฮ็ดเป๊ปซี่พอวิกิน
คนหาปลาเต็มอยู่น้ำบ่ค่อยไหลแห้งช่วงนี้ทุกคน ช่วงเขามักหาปลาเนี่ยน้ำบ่ค่อยไหลแห้ง คนบ่แม่นยามมัน น้ำจะนิ่งน้ำใสยามนี่ อืม แตงโม
อืมอืม
ลดลงมาได้จะเป็นทะเลทรายแบบทะเล
พี่พี่ยุเออ อยู่นานเลย โอ้
โอ้ยวันแรกเดี๋ยวแกงก่อนหิน
ตั้งแต่ประมาณสักอ่าสิบนาทีมืดเลยนี่
แม่น
แม่แม่
มันนั่นเว้ย
ตีค่ะ มันพวก
เนี่ยห่อ
มันพวกมีอันนี้นะ มันพวกมีแต่เอามีแสงอันนี้โอ้ยติ่งก็มาติ่งโทรศัพท์
ตึกปลาทางนี้วะ
เฮ็ดแบบสิให้กินแหน่สิเฮ็ดเอง สิแต่งเขากินเออสิแต่งเขา
ว้าวบ๊ายบาย
ปลากินได้กาบมังโม ต่อบ่เป็นบัดนี้ เสร็จ
อืมอืมอืม
น่าจะตก การเขาตึกป่ายได้อยู่บ่อ้าว
ตา
ครูบา
จะไปไป เขาเก็บไปนั่นน่ะ เตะ
โอ้บรรยากาศก็ดีอยู่เนาะ
อย่างว่าของแปลกๆนี่ โอ้ย
มีหยังกินเนาะ
เฮ้ยยังว่าที่แดงๆเลย
อิหยัง
ก็ยากเปียกก็ยาก
บ่อยากนะเหล้าเขาบ่ทันกิน หมอนี่
ยังว่า เออยังว่า
ก่อนหินตัวเนาะหินเป็นอีก
ชงจะเปียกตะ
ยา
ไปยัง ต้องหาหอยมึงเด้อ
คอยห้ามจำยิง
ปฏิลองหาหอย
เอาบรรยากาศวะนี่
อ่ะ
เนี่ยมาแต่สามโมงเลยเนาะ
ทำอะไรทำเดี๋ยวไหม
แปลว่า
เอาบรรยากาศบ่ เอาเอาบรรยากาศก็เอาไป
ก็ยังไม่สูง
มาเอาบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ติวติว
อืมพอดี
เอียง
แล้ว
กินเลยนะ
แล้วหอยังไม่ทันกินเขาตั้งแต่สีเด้อ
เขาไม่ทันกินกินเหล้า เอาอันนี้อันนี้เขาบ่มีแจ่วให้บ่วะ
พอเสียเว้ยสิได้มีเจลจังเลย
จ้ะ โทเมเสีย
อืม
โทเสีย
ค่ะ
เอาบรรยากาศ
ไข่เปลือกไข่มันสามารถย่อยตาม ตาม ธรรมชาติได้ กินลงน้ำก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้ย
อะไรอะไรเลย เอาเอาบรรยากาศ
มันนั่งแล้ว
เอาบรรยากาศเนาะ
ตกอ้อ
ก็ด่าไง
มึงไงเหรอ
ยังบ่ไง
ร้านจะยามัน
ที่มันเป็นแบบหาดทราย
มาแล้ว
มันเป็นหาตะเกีย
แต่กี้
อะ มันเป็นตะกี้ว่ามันปัจจุบันว่า
เบะ หาปลาเบิ่งเบะ
ไปหาปลาบ้างอ่ะ
เออ
พี่ เดี๋ยวติไปหาปลาน้ำมันไป
เออ
ติเสียอ่ะเอวะ
คุณด้วยอยู่บ่เราอยู่ <laughs> อยู่ผืนมันนั่นคุณ เออได้อยู่ปิดหนาวมาแน่
มืดแหละ นั่งแป๊บเดียว
มาเลยหาหมงก็แก่ตัวไปเลย
เฮ้ยก็
อันเป็นบ่อนไหนวะแถวนี้วะ
เขาคิดว่าก็
อ่าตัวเขาเปิดไมค์เลย
บ่อนไหน
ตัวรีสอร์ท
ที่สอดเลยวะ
อีสังวะ
อ๋อเสียงตดนี่
ผู้มาโลกยังวะเขินวะ
มามาขนม
ผู้มาลงสิวะนี่
อืม
มันผู้สลาววะ เอาผู้สลาววะ
อืม
อ้าวกูคิดว่าผู้สลาวเลยนะ
อือวันนั้นที่แม่ อือแม่
เอาเป็นสินทางจะประสักวะนี่
ขนมตกผุดก็ยังจะเอามากินไม่ได้
ฮะ
อ้ำ
อืมแมน
นี่ไร
อืม
โอ้เขามีแนวเขามีบอนสั่ง
เรื่องหา
ฮั่นแหละ
ปลากินเต็มได้
เบิ่งสิลงสตอรี่อย่าปะอย่าหาออกผืนเด้อ
กดมายังสามดอย
หาน้อง
แต่อย่าหาออกผืน
อู้ตาสีงามบ่
อืมลูกเอาฟิวเนาะ
กินเอาฟิลเนาะทุกคนเนาะ
เจ้ามือ
ผู้หาอาหารผู้มาลงอยู่
โทรศัพท์จะอยู่ถึงบ่
อยู่ในรถผู้ ประมาณยังเบียร์
ถ่ายรูป
ถ้ายังมืดเลยเด้
แต่กี้มันมีคนหลาย
เสียวกันเนาะ
ที่นอนได้ฟังเพลง
เออดีดิจำเป็นอย่างไร ฮัลโหล
มันบ่มีทางเลือก
กินเอาฟิวเอายังอันนี้
อันพระอันอันนั้นดอง
ๆเอาอย่างนั้นมันก็ไปเลย
ทิ้งดองหรืออิหยังดองอ่ะ ทิ้งดอง
ว่างกดเดี๋ยวแล้วมันน่าเลย
ฮะ
ว่างกดเดี๋ยว
มันมีรถอยู่จะเอานะก็ไปเนี่ย
เบียนบุดแลนอยู่ในแถวเนี่ย
มันบ่แล้ว มันบ่แล้ว
ไม่จะเอาไป
ที่เอาไป
ได้หรอกแบบ เบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะ เบ๊ะ เฮ้ย มา บกะ
เขาบอกว่ามีปลาตาลาดกับจระเข้
เอามา อืม มา มาละ
กินข้าวมันเดี๋ยวไปทำไม
เบ๊ะ
เบ๊ะ มันเห็นเขาลีหนาอยู่ไปลิ้นบ่อันบ่
น่ากินไม่ใครนะ
ใครวะ
มา
เย็นยังเด้อ
โอเคออกมาสิเอาออก
เนี่ย
โอ้บักแข็งๆนี่
เนี่ย
โอ้ยพอ พอที่อ้าวไปดินไปดินนอกเบียดนะ
เออเออเออใช่
ข้าวเลี้ยงหนุนหนาม
เบ๊ะ
นี่นี่อันนี้ขอให้เจ้านี่เขากินมันเบิดนี่
อ๋อ
ยังไง
กินเอาฟิล
เอาใช้เลยโทรศัพท์ลูก
จนมืด จนมืด
เอา
กินข้าวแรงนะทุกคนเนาะ
เอาโทรศัพท์พอดี ฮะ